สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ ข่าวดีที่สุดวันนี้สำหรับอสมอสสครับทั่วประเทศ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มีข่าวดี รับเงินตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เพิ่มอีก คนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มติครม. ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เห็นชอบอนุมัติตามที่คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้เสนอครับ จ่ายค่าตอบแทนโควิด สิบเก้า อสม อสส เดือนละ ห้าร้อย บาท อีก สาม เดือน เริ่มตั้งแต่ตุลา หกสาม ถึงธันวาคม หกสาม สรุปแล้วจะได้รับเพิ่มคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เรื่องนี้ครับก็กรมส่งเสริมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขก็ได้จัดทำโครงการนะ อขอใช้เงินกู้เสนอไปยังรัฐบาล คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินกู้ได้พิจารณาและเห็นชอบแล้ว ก็จึงเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายน หกสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบอนุมัติแล้วครับ ยินดีด้วยกับอสม อสส จะได้รับอีกเดือนละ ห้าร้อย สาม เดือน ตุลาพฤศจิกาธันวาคม รวมรับเดือนละ รวมรับทั้งหมด สาม เดือน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนวันที่จะโอนเงินให้กับอสม อสส วันไหนนั้นต้องรอฟังข่าวอีกต่อไปครับ แต่วันนี้มติครม.อนุมัติให้แล้วครับ สวัสดีครับ